การเดินทางสู่จังหวัดสุรินทร์ของมิกกี้สตอตยูทูบเบอร์ชื่อดัง ซึ่งดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนภาคอีสานของไทย แม้เมืองแห่งนี้อาจไม่ใช่จุดหมายปลายทางหลัก ของนักท่องเที่ยว แต่ที่นี่กลับซุกซ่อนเสน่ห์อันน่าค้นหาไว้มากมาย โดยสถานที่แห่งนี้จะเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านช่างฝีมือ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตเครื่องเงินโบราณที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อันเป็นหนึ่งเดียวเอาไว้ได้อย่างน่าทึ่ง มิกกี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเรื่อยๆ จนมาถึงที่หมู่บ้านช่างทำเงิน พอได้เข้าไปนั่งคุยกับช่างในบ้าน คุยกันไปสักพัก มิกกี้ก็อดสงสัยไม่ได้ เลยลองถามไปว่า แถวนี้ฝรั่งมาเที่ยวกันเยอะไหมครับ ช่างก็ตอบกลับมาว่า มีมาให้เห็นบ้างแต่ก็ไม่เยอะหรอก มิกกี้เลยพูดขึ้นมาว่า นักเดินทางชาวต่างชาติส่วนใหญ่ มักจะนิยมเดินทางไปจังหวัดบุรีรัมย์และอุดรธานีกัน ในระหว่างที่พูดคุยกัน ช่างได้นำเสนอผลงานเครื่องประดับคอชิ้นหนึ่ง เมื่อมิกกี้เอ่ยชมในความงาม ช่างจึงอธิบายกระบวนการทำอย่างเป็นขั้นตอน เริ่มจากการร่างแม่แบบตัวเลขลงบนแผ่นวัสดุสำหรับหมายเลข 8 นี้ต้องใช้เวลารังสรรค์นานถึงวันครึ่ง จากนั้นนำไปวางบนเครื่องทำความร้อน ใช้แรงกดและจัดรูปทรง ก่อนจะเร่งให้เย็นและแข็งตัวด้วยพัดลม แล้วจึงค่อยๆเคาะขึ้นรูปด้วยเครื่องมือเฉพาะทาง ช่างได้เชื้อเชิญให้มิกกี้ทดลองทำดู พร้อมบอกว่า ไม่ต้องกังวลเพราะเป็นเพียงชิ้นงานสาธิต มิกกี้จึงหยอกกลับไปว่า ฝีมือระดับคุณใช้เวลาวันครึ่ง แต่ถ้าเป็นผมคงปาเข้าไป7 วัน ก่อนที่ทั้งสองจะหัวเราะให้กัน ต่อมามิกกี้ได้สอบถามราคากับช่างผู้รังสรรค์เครื่องเงินรูปเลข 8 ซึ่งมีมูลค่า 2,000 บาท หรือเทียบเท่าประมาณ 70 ดอลลาร์สหรัฐ หลังจากนั้นช่างจึงนำไปขัดแต่งเพื่อเพิ่มความแวววาว พร้อมกับชี้ให้ชมรายละเอียดของลายกุหลาบเลื้อยที่สลักไว้อย่างงดงาม และต่อมาช่างฝีมือหยิบมรกตเม็ดงามขึ้นมาให้ชม ซึ่งเป็นงานสั่งทำของลูกค้าชาวต่างชาติที่นิยมสไตล์นี้เป็นพิเศษ เมื่อบทเรียนสิ้นสุดลง มิกกี้จะจ่ายค่าเล่าเรียนให้ แต่ช่างผู้มีจิตใจงดงามกลับมอบความรู้นั้นให้เปล่า โดยมิได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆเลย พอได้กลับออกมา มิกกี้ก็เล่าด้วยความตื่นเต้นว่าที่นั่นยอดเยี่ยมมาก เขาประทับใจช่างฝีมือเจ้าของวิชาจนอยากจะมอบสินน้ำใจให้ เพราะไม่เพียงแต่สอนทุกอย่างจนละเอียด แต่ยังใจดีให้เขาได้ทดลองทำด้วยตัวเองอีก คนที่นี่คนสุรินทร์นั้น ช่างมีอัธยาศัยดีและมีน้ำใจงามจริงๆ สิ้นสุดการสนทนากับช่างทำเครื่องเงิน มิกกี้จึงเดินทางไปชมการสาธิตทำผ้าไหมต่อ แต่เมื่อไปถึงกลับต้องผิดหวัง เพราะสถานที่นั้นว่างเปล่า เขาจึงหันหลังกลับและบิดคันเร่งมอเตอร์ไซค์ออกเดินทางอีกครั้ง โดยมีจุดหมายปลายทางคือ ตลาดผ้าไหมบ้านท่าสว่าง เมื่อมาถึงมิกกี้บอกว่า เอกลักษณ์อันน่าภาคภูมิใจของเมืองสุรินทร์คือ หัตถกรรมผ้าไหมทอมือ ซึ่งเป็นที่เลื่องลือกันว่าเป็นผ้าไหมคุณภาพดีที่สุดในประเทศไทย ถ้าเกิดไม่ได้มาที่นี่คงเป็นเรื่องน่าเสียดายอย่างยิ่ง และหมู่บ้านก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองอีกด้วย พอมิกกี้เห็นว่าผู้คนที่นี่กำลังขมักเขม้นกับการทำงาน มิกกี้จึงพูดขึ้นว่าดูท่าทางทุกคนจะยุ่งกันน่าดู และไม่อยากเข้าไปขัดจังหวะเลย งานแบบนี้มันทั้งหนักและต้องตั้งใจทำมากๆ และดูเหมือนคนที่นี่มีงานที่ต้องทำให้เสร็จจริงๆ และมิกกี้ก็สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ออกไปตระเวนหาของอร่อยเติมพลัง ขับไปสักพักก็เจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวที่น่าสนใจ เขาจึงตัดสินใจสั่งบะหมี่หมูราคา 25 บาท และตามด้วยบะหมี่ต้มยำใส่ไข่สีสันจัดจ้านอีกหนึ่งชาม เพียงคำแรกที่สัมผัส เขาก็รู้ได้ทันทีว่า มันอร่อยถูกปากและยอดเยี่ยมเกินกว่าที่คาดไว้มาก ทั้งที่เป็นแค่ร้านธรรมดาธรรมดาข้างทางแท้ๆ นี่แหละเสน่ห์ของเมืองไทยที่ทำให้มิกกี้หลงรัก เราสามารถจอดรถแวะหาของอร่อยกินได้ง่าย ๆ ไม่ว่าจะแวะร้านไหนหรือคาเฟ่แห่งใด ส่วนใหญ่แล้วรสชาติก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริง ๆ อาหารไทยสุดยอดจนเกินคำบรรยาย มันเยี่ยมมาก เผ็ดแต่ก็อร่อยมาก โดนใจเลยแบบนี้น้ำตาแทบไหล อาหารรสจัดจ้านแบบนี้ ถ้าวันไหนไม่ได้ดื่มกาแฟ ก็ลองมากินของเผ็ดๆแบบนี้ดู รับรองเลยว่าตาสว่างเลยจริงๆ หลังจากที่มิกกี้กินเสร็จแล้ว ก็ได้ขับรถไปที่อุทยานแห่งชาติพนมสวายต่อ เมื่อเดินทางมาถึงแล้ว เขาบอกว่า ที่อุทยานแห่งนี้ถึงแม้จะมีถึง3ยอด เพียงแค่ได้ขึ้นมาบนยอดเขา ที่มีพระพุทธรูปสีขาวอันน่าทึ่งองค์นี้ก็คุ้มค่าแล้ว องค์พระที่เห็นอยู่เบื้องหลังนั้นงดงามมาก ทิวทัศน์ของเมืองสุรินทร์จากมุมนี้ ก็สวยงามคล้ายกับบุรีรัมย์ที่เป็นที่ราบกว้างแต่โดดเด่นด้วยภูเขาทั้งสามลูกนี้ การมาเยือนที่นี่จึงเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม ด้วยความวิจิตรขององค์พระพุทธรูปนี้ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองเท่านั้น เมื่อมิกกี้เดินขึ้นมาถึงพระพุทธรูปองค์สีขาวแล้ว มิกกี้บอกว่า ช่างน่าอัศจรรย์ใจเหลือเกิน และตรงนี้ก็ยังมีเส้นทางที่เดินต่อไปได้อีก เมื่อเดินมาเรื่อยๆก็จะมีหน้าผาที่มองเห็นวิวได้ด้วย วิวที่นี่น่าทึ่งมาก และน่าจะเป็นจุดชมวิวที่งดงามที่สุดในสุรินทร์แล้ว และเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับการมองดูพระอาทิตย์ตกดินได้ด้วย ความสวยงามของที่นี่มันน่าประทับใจมากจริงๆ และมิกกี้ขับมอเตอร์ไซค์ของเขาออกมาเพื่อไปยังทะเลสาบ เมื่อมาถึงเขาก็รู้สึกว่าทะเลสาบแห่งนี้ช่างกว้างใหญ่และสวยงามจริงๆ แม้ระดับน้ำจะดูน้อยก็ตาม ซึ่งที่ริมฝั่งเขามองเห็นทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ริมทะเลสาบเป็นจำนวนมาก และคนส่วนใหญ่ก็มาเพื่อสังสรรค์ดื่มเบียร์กันที่นี่นั่นเอง และต่อมามิกกี้ก็มาที่ตลาดแห่งหนึ่ง เขาบอกว่า ตลาดที่นี่มีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร เป็นตลาดกลางคืนที่มีดนตรีสดเล่นให้ฟังด้วย ตลาดแห่งนี้มีบรรยากาศคล้ายๆสไตล์โมเดิร์นวินเทจนิดๆ เป็นตลาดโกดังที่เต็มไปด้วยสตรีทฟู้ดไทยที่น่ากินมากมาย เมื่อมิกกี้เดินเข้าสู่ตลาดศูนย์อาหารที่เต็มไปด้วยร้านค้าน่าลิ้มลอง ร้านแรกที่เขาแวะคือร้านไก่ทอดหอมกรุ่น เขาจึงสั่งมา5ชิ้น จ่ายไป50 บาท และข้างๆกันเป็นร้านเนื้อวัวย่าง มิกกี้เลยสั่งมา2ไม้ เป็นเงิน30 บาท และในตอนนั้นเอง เขาก็สังเกตเห็นน้ำส้มขวดที่แช่เย็นเจี๊ยบอยู่ในถัง แม่ค้าเจ้าของร้านมีน้ำใจ ยื่นให้เขาชิมฟรี1ขวด รสชาติหวานอมเปรี้ยวที่สดชื่น ทำให้มิกกี้ประทับใจ เขายิ้มพร้อมเอ่ยชมในความใจกว้างและรสชาติอันยอดเยี่ยม ก่อนจะขออุดหนุนเพิ่มอีกขวดในราคา 10 บาท และมิกกี้ตรงเข้าไปสั่งยำขนมจีนกับแม่ค้า1จานในราคา 40 บาท ครั้นแม่ค้าปรุงเสร็จ เขาก็มองดูอาหารตรงหน้าแล้วกล่าวชื่นชมว่า ช่างน่ารับประทานอะไรเช่นนี้ ต่อมามิกกี้แวะซื้อน้ำคลอโรฟิล มาดับกระหายในราคาขวดละ 20 บาท ซึ่งแม่ค้าก็ใจดีเอ่ยปากชมว่า เขาทั้งน่ารักและพูดไทยได้คล่องแคล่ว จากนั้นมิกกี้จึงหาที่นั่งเพื่อลิ้มลองอาหารที่ซื้อมา เขาประเดิมด้วยยำขนมจีนรสเด็ด แม้จะเผ็ดร้อนถึงใจ แต่ก็อร่อยกลมกล่อมจนสัมผัสได้ถึงความสดใหม่ ของผักและสมุนไพรนานาชนิด ในจานอัดแน่นไปด้วยหมูเนื้อเด้ง ปลาทูหอมๆ และเส้นขนมจีนนุ่มๆ มิกกี้ประทับใจกับเมนูนี้มาก ถึงขั้นคิดว่าอาจจะต้องสั่งเพิ่มอีกสักจาน และต่อมามิกกี้ก็ได้ลองกินไก่ทอดสุรินทร์ดู เขาบอกว่าเป็นรสชาติที่ถูกใจจริงๆ กินได้เพลินๆไม่มีเบื่อเลย กับบรรยากาศดีๆแบบนี้ จากวิดีโอนี้แสดงให้เห็นถึงเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ ที่ไม่ได้มีเพียงหัตถกรรมเลื่องชื่อ แต่คือส่วนผสมอันลงตัวของวิถีชีวิต ที่เปี่ยมด้วยน้ำใจไมตรีของผู้คน รสชาติอาหารท้องถิ่นอันน่าจดจำ และความงดงามของธรรมชาติที่รอให้ไปสัมผัส ทั้งหมดนี้ได้หลอมรวมกัน เป็นประสบการณ์การเดินทางที่น่าประทับใจไม่รู้ลืม ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็น ของคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ ความคิดเห็นแรกกล่าวว่า พี่ที่สอนน่ารักและใจดีมาก อยากให้มีคนใจดีแบบนี้อยู่เยอะๆ มีทุกคนในโลกเลย ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า คนไทยใจดีอยู่แล้ว ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า แม่ค้าทำอาหารอร่อยมาก ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า ช่างที่ทำมรกตนั้น ทำมรกตได้สวยงามมาก ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า ขอบคุณมากที่ไปเที่ยวอีสานนะครับ ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า ชื่นชมคนอีสานเลย ใจดีกันมากๆ ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า อัศจรรย์มากที่ช่างสามารถทำได้แบบนี้ แบบไม่มีปัญหาเลย ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า สุรินทร์มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย แต่คนอาจจะไม่ได้นิยมไปขนาดนั้น ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า รู้สึกดีมากที่คนไทยใจดีต่อชาวต่างชาติ ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า อาหารดูน่าอร่อยจัง ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า พูดไทยเก่งมากๆ เที่ยวแบบนี้ขอให้สนุกสนานนะครับ ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า ของสุรินทร์ถูกมากๆ อาจจะมีแพงบ้างเล็กน้อย ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า ก๋วยเตี๋ยวราคา 25 บาท มันถูกมากๆ แถวบ้านเราราคาก็ 40 บาทขึ้นไปแล้ว ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่า สุรินทร์เป็นแหล่งสร้างผลงานศิลปะต่างๆของประเทศไทย มีทั้งผ้าไหม และมีเครื่องเงินที่เยอะแยะ ที่สำคัญเนี่ยมีช้างเยอะมากๆ และผู้คนที่นั่นก็เป็นมิตรอีกด้วย ก็ได้รับฟังมุมมองที่หลากหลายกันไปแล้วนะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นเช่นไร สามารถแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เสมอเลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมจนจบ หากเนื้อหาในคลิปนี้เป็นที่ชื่นชอบ ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อเป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุน และเป็นกำลังใจให้แก่เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ